หอมแดงตรงเนี้ยปลูกปลูกหอมแดงไป รู้สึกว่า มันจะดันรากเก่าอันนี้ อันนี้สมมุติว่าเป็นหอมแดงนะ มันจะดันหัวเก่าๆเนี่ย ออกออกมาผมว่าเดี๋ยวผมจะตัดหัวนี้ออกไปเลยดีกว่า Relax Lover สวัสดีครับ รายการ ปลูกพืชเพื่อการพักผ่อนนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาปลูก หัวหอมใหญ่นะครับ ก็แม่ครัวซื้อมาโลละยี่สิบฮะ เขาก็ เหมือนจะ เอ่อพอดีเจ้านี้เขาขายถูกนะ ผมเองก็ ค่อนข้างชอบกินหัวหอมใหญ่เพราะมันจะมีรสหวานแล้วก็ ฉุนกำลังดีนะไม่เหมือนหอมแดงแต่หอมแดงก็จะฉุนกว่าแหละมั้ง แต่มันจะไม่หวานเท่าไหร่ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปใส่น้ำตาล เวลาทอดไข่ไม่ต้องไปใส่อะไร น้ำตาลเพิ่มนะครับ หรือว่าไปทำอาหารชนิดอื่นๆก็แทบไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มมันมีความหวานตัวมันครับ โอเค เดี๋ยวไปปลูกกันผมก็จะปลูก ที่เดิมนะ ที่ปลูกปลูกไปก็ อ่ามีขึ้นมาพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะมาปลูกอีกสัก สองถุง เวลาปลูกอะเดี๋ยวผมไปสรุปอีกทีเร็วๆเนี้ย เดือนหนึ่งผ่านมารู้สึกว่าการเพาะกล้าจะโตช้ากว่า เพาะกล้าโตช้ากว่าแต่ มันปลอดภัยกว่า และอีกอย่างมัน อะไรอ่ะ กล้ามันเจอแสงไม่ค่อยได้ใช่ไหม แต่นี่มันก็เหมือนพวกกล้านะ มันก็เจอแสงอะไรของมันได้นะ แต่ผมกลัวพวกนกมากกว่า อันนี้ที่ปลูกปลูกไปก็ขึ้น อยู่พอสมควรเลย ต้องจัดกระบะอะไรกันใหม่นิดนึง ผมก็จะปลูกในแปลงดินถุงนี่แหละ ก็วันนี้ก็จะปลูกเหมือนเดิมสอง ถุงก็พอละ ผมว่าปลูกเท่านี้ก็น่าจะพอนะ วันนี้ ติดปีกไม้ไม่ติดนะโอเค มีมีนกหรือว่ามันมีนกเทียมไม่รู้นะตัวเนี้ย มันก็เลย แมลงแมลงอะไรก็เลย แมลงเอ้ยไม่ใช่สินกก็เลยไม่มากวน หรือเปล่าแต่ผมเห็นร่องรอยขนนกอยู่นะ ก็จะปลูกสองถุงก็ห้า ถุงละห้าสิบพอดี วันนี้น่าจะวันที่สามหรือเปล่า ผมจะเขียนวันที่แล้วสามเดือนเจ็ด ก็คลิปที่ปลูกวันไหนก็จะลงวันนั้นนะครับ เผื่อใครสนใจ <coughs> สนใจ เพาะ พืชผักแบบไหน ก็จะได้ ไปค้นหาคลิปเก่าๆ มันจะได้ตรงวันที่แล้วก็จะได้รู้ว่า ใช้เวลากี่วันออกอะไรพวกนี้ ลุยเลย ก็ห้านะ ก็ประมาณเนี้ย แต่มันค่อนข้าง ลูกใหญ่อยู่นะ ห้าถุงไม่รู้ผม ผมไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามันโตขึ้น เกินจากนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีค่อยไปย้าย ปลูกอย่างไม่รู้อะไรเท่าไหร่นะ พอได้ข้อมูลบ้างอะไรพวกนี้ หลังจากที่ปลูกไอ้ หอมแดงไปนะ หอมแดงตรงเนี้ยปลูกปลูกหอมแดงไป รู้สึกว่า มันจะดันรากเก่าอันนี้ อันนี้สมมุติว่าเป็นหอมแดงนะ มันจะดันหัวเก่าๆเนี่ย ออกออกมาผมว่าเดี๋ยวผมจะตัดหัวนี้ออกไปเลยดีกว่า จริงๆพวกหัวหอมใหญ่ หอมแดงอ่ะ เขา เขาใช้อะไรปลูกให้เป็นหัวขึ้นมาก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรอันนี้เรา จะได้สัมผัสเองเลยว่า มันอะไรยังไง อีกหน่อยไลฟ์สดได้ก็ ก็จะไลฟ์ทุกวันเลยนะ บางวันตอนเช้ามารดน้ำต้นไม้หรืออะไรก็ จะจะไลฟ์ไปเลย แล้วก็จะได้เห็น การเจริญเติบโต ที่ละเอียดหน่อย วันนี้ก็วันที่สาม อีกช่องหนึ่งก็ช่อง Gadget Zap ก็ มี AdSense มาแล้วนะครับ เพิ่งมาวันนี้เอง เมื่อสักครู่นี้เอง อันนี้ก็อีกช่องหนึ่ง ทำเกี่ยวกับเกษตร อันนั้นก็จะเป็นช่องของพวกของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆใกล้ตัวนะ ก็จะเป็นคนละแนวกัน ก็เลยทำแยกช่องนะครับ อ่ะ โอเค หัวหอมก็มี สิบลูกนะอันนี้ ดินจะทะลักไหมเนี่ย <laughs> โอเคตาม สูตรตัดหัว ตัดบ้างไม่ตัดบ้างดีกว่ามา ลองดูตัดสักหน่อย อ่า ผมก็ตัดประมาณนี้เลย ให้มันเห็น รูอะไรนิดหน่อย ให้เห็นเนื้อในหน่อย น่าจะน้ำเข้าดีกว่า เดี๋ยว อันนี้มันหัวใหญ่เดี๋ยวติดตัวหนังสือหาย เดี๋ยวก่อน เจาะมันลึกๆหน่อย โอเค กรอบ ใช้น้ำหนักกดไปพอสมควรนะครับ กลัวรากมันงอกมันดันกันนะเอา ผมลืมอีกแล้วแหมไม่เป็นไร เอาเป็นว่าแถวบนเนี่ยไม่ได้ตัดหัวก็แล้วกัน แถวล่างตัดหัว จะได้รู้ด้วย แถวบนไม่ได้ตัด โอเค น่าจะเป็นอันนี้นะ จะได้รู้ด้วยอันไหน ตัดแล้วขึ้นดีหรือไม่ตัดขึ้นดี ตรงกลางไม่ได้ตัด <coughs> หัวเล็ก ตรงกลางใส่หัวเล็กหน่อย โอเค อันนี้ส่งยาวๆ โอเค อืม อืม ตัดแล้ว โอเค แต่ตรงกลางเนี่ยผมจะโผล่หัว ออกมาหน่อยนิดดีกว่า ลองดู โอเค ตรงกลางผมโผล่หัวไว้นิดนึง จะได้รู้ถึงความแตกต่าง ว่าแบบไหนมันจะ โตไวขึ้นไวกว่ากันด้วย จริงๆเอาจริงๆเวลารดน้ำน้ำหนักของน้ำมันก็ ทำให้ หัวโผล่อยู่แล้วนะ คิดว่า โอเค ทีนี้ก็ น้ำให้ชุ่มเลย อัน น้ำน้ำผมมี <coughs> อันนี้เมื่อเช้ารดน้ำต้นไม้ไปแล้ว น้ำยังพอมีค้างสายอยู่ เหมือนเดิม ช่วงปลูกใหม่ๆผมก็จะ ใส่น้ำให้มันชุ่มหน่อย พวกผัก กินใบไอ้พวกเนี้ยนะ ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ปลูกนะ รู้สึกว่า หนึ่งเลยเพราะกล้ามันจะ จะโตช้ากว่านะ แล้วก็อย่างที่สองเลยรู้สึกว่า ใบมันอะเวลางอกออกมา พวกกระหล่ำปีกระหล่ำดอกหรือว่าผักกาดขาว อะไรพวกเนี้ย ตระกูลผักสวนครัวใบมันจะขึ้นมาแบบเหมือนกัน แทบจะทั้งหมดเลยนะ แทบไม่แตกต่างกันเลย เพราะฉะนั้นดูยาก ยกเว้นแตงเออ แตงเมื่อสองวันก่อนได้ปลูกมันสองสามวันก่อนมั้งปลูกไปมันขึ้นแล้ว พวกแตงนี่โตไวมากเลยนะ วันสองวันก็ งอกแล้วอะ เดี๋ยวต้องไปทำ อะไรให้มันเลื้อยอีกทีนึง ผมยังไม่รู้รู้ลักษณะการเลื้อยของมันเลยนะว่าเวลามันเลื้อยแล้วเนี่ยมันจะ เลื้อยยังไง แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะทำที่ ทำเผื่อทำไอ้ที่เลื้อยไว้ เหลือไว้ก่อน ไม่เป็นไร หัวโผล่นิดหน่อยช่างมัน ก็เรียบร้อยนะครับ กับ การปลูก หัวหอมใหญ่ ก็เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้นะครับ ก็จะ เอ่อ สรุป เลยว่ามันมีต้นไหนที่รอดไม่รอดยังไงอันไหนปลูกยาก อันไหนตายไปแล้วก็มีนะครับโดยโดยเฉพาะมะนาวเนี่ยนะ รู้สึก มันจะมี อะไร นิดนึงอ่ะเช่นรากหรือ เอ่อ การดูแลรากหรือว่าการดัดกิ่งอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่า เราทำไม่ดีแล้วมัน มีอุบัติเหตุไป โดนกิ่งแล้วมันแล้วมันบิดอะไรพวกนี้รากมันจะขาดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวยังไง มาดูสรุปไปอีกทีหนึ่ง วันไหนที่เริ่มไลฟ์สดได้ก็จะ เริ่มทยอยไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ เห็นต้นนั้นไหม เหลือแต่กิ่งแล้วใบร่วงหมดแล้วต้นกลางน่ะ เห็นไหมครับ เหลือแต่กิ่งแล้ว ต้นนี้ก็กำลังจะตามไป แม่ลูกดกเรียบร้อยไปแล้ว อันนี้เป็นต้นแป้นรำไพ ก็กำลังจะไปนะครับใบแห้งกรอบหมดเลย เนี่ยมาดูใกล้ๆ แห้งกรอบ แต่โชคดีอย่างแป้นพิจิตรกำลังจะฟื้นนะ วันที่ ใบมันร่วงอะไรพวกเนี้ยเนี่ยที่วันนั้นถ่ายอะใบกรอบแบบเนี้ยแล้วร่วงเนี่ย ก็กลับมารอดนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำเหมือนเดิมทำใกล้ๆคล้ายๆกันก็คือ ตัด กิ่งตัดอะไรมันออก เพื่อลดภาระ การดูดน้ำของรากอะไรพวกนี้นะครับผม รอดไม่รอดก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีถ้ามันรอดก็หมายความว่าเออมาถูกทาง อันนี้ก็ผักแปลง เกือบหนึ่งเดือนนะ เนี่ยพวกผัก สลัดผัก เอ่ออะไรนะกวางตุ้งเอ้ย เอ่อไม่ใช่ดิผักกาด ขาวผักกาดแก้วอะไรพวกเนี้ย กระชายมาแล้วขามามาตะไคร้ เอ้ยพูดผิด กระชายตะไคร้ ข่าไม่รอด ขิงก็ยังไม่รอดอันนี้มะละกอแขกดำเพิ่งงอก นี่แตงที่ผมว่า แตงกวานะใบมันจะเป็นอย่างนี้นะ แตงเมลอนจะเป็นอย่างนี้ ใบใกล้เคียงกันแต่ไม่มีไอ้สามเหลี่ยมตัวเนี้ยใบมันสวยดีนะ ไม่มีโผล่ขึ้นมานะสำหรับเมลอนส่วนตัวเพาะกล้า ที่ ปลูกไว้ เกือบเดือน ต้นพริกกำลังจะโตดีนะ ตรงเนี้ยผมว่าผมจะเปิดให้โดนแดดดีไหมอะไรยังไงเดี๋ยววันที่ไหนอ้าววันไหนที่ผมจะปลูกลงกระถาง เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีอาจจะเป็นแบบ เปิดไลฟ์ยาวๆไปเลย รู้สึกว่าไอ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ผักสลัด ปลูกไปห้าหลุมขึ้นมาอันเดียว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดแล้วก็ปลูกใส่ถุงดูนะครับ ว่า อันไหนเป็นอันไหนแล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนทำไปทำมาแล้วรู้สึก ทำให้มัน ละเอียดอีกนิดดีกว่า เอาจริงๆแล้วชักเริ่มจำไม่ได้ด้วยถ้าไม่จดนะครับอันนี้ก็เป็นต้นพริก มันจะมี เอฟ หนึ่ง นะแล้วก็เป็น เอฟ หนึ่ง อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ก็โตไล่ๆกันครับ ลำต้นก็น่าจะโอเคอยู่ ชุดนี้เดี๋ยวผมเอามาลงกระบะปลูกอีกทีหนึ่ง ก็คงจะปลูก กระบะเดิม หรืออาจจะเพิ่มไปอีกหนึ่งกระบะทางนู้น ดินก็ยังมีพออยู่นะ จากที่ปลูกข้างบนเนี่ยเอาจริงๆร้อยถุงเนี่ย ดินร้อยถุง ไม่น่าจะพอแล้วนะครับ ดินหนึ่งร้อยถุงนะ เพื่อเป็นการตัดสินใจตอนซื้อดินมาก็ประมาณถุงละสิบกว่าบาทก็ ร้อยถุงเขาก็มาส่งให้นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยมั้ง เขาก็มาส่งให้แบบไม่คิดค่าขนส่งแต่ ถุงหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าบาท เป็น ดิน มูล มูลไส้เดือนครับ แล้วก็ เป็นการทดสอบด้วยว่ามัน มันเป็นดินปลูกดีไหมนะครับผมต้นอื่นๆก็ กำลังโตแต่ว่า มันก็ยัง ปลูกอย่างนี้ยังไม่มีมดมากวนก็นกมากวนก็ยังถือว่า โอเคอยู่นะ สะระแหน่เนี่ยเม็ดเล็กมาก เวลารดน้ำต้นไม้ก็ระวังนิดนึงเวลารดไปเสร็จปั๊บไอ้ต้นจิ๋วๆต้นเล็กๆมัน กระเด้งกระดอนกระเด็นไปเลยนะครับ ก็พยายามรดให้มัน เบาๆหน่อย กะเพราแดงก็กำลังขึ้นดีนะ ส่วนสะระแหน่นี่ขึ้นมานิดเดียวจริงๆเพราะเม็ดมันเท่าเม็ด เหมือนเม็ดทรายเม็ดฝุ่นเลยอะ ตัวสะระแหน่นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ วันหน้าคลิปหน้านะครับว่าจะปลูกอะไรเพิ่มหรือดูแลอะไรเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับสำหรับการปลูกผักบนตึกนะครับผม ปลูกพืชบนตึกนะครับก็จะลองดูว่าหลังจากผักพืชผักสวนครัว แล้วควรจะมีอะไรเพิ่มเติม ผลไม้ควรจะมีไหมหรืออะไรยังไงหรือว่าเป็น เมลล่งเมลอนหรือว่าอย่างอื่นนะครับผมครับ Relax Lover ต้องไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผม ลงคลิปใหม่ๆ ไปปั๊บมันก็จะเตือนนะครับผม Relax Lover ไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ